ที่โอซาก้านะครับครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นมาร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 9 ท่านครับได้รับความเมตตาจากพระมหาแสงชัย คุณัทโรครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโอซาก้า โดยท่านได้กล่าวถึงความสำคัญของการฝึกสมาธิ อีกทั้งยังได้ฝึกสอนนะครับเรื่องราวของสมาธิเบื้องต้น โดยพระอาจารย์ได้แนะนำนะครับให้ชาวท้องถิ่นรู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และเป็นตำแหน่งเดียวที่ทำให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะและความทุกข์ทั้งปวงได้ ก่อนที่จะนำชาวญี่ปุ่นนะครับหรือว่าชาวท้องถิ่นเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในภาคภาษาญี่ปุ่น โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับแต่ละท่านก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีทีเดียวครับหลายคนก็มีอารมณ์สบายใจหยุดนิ่ง บางท่านนะครับก็ยังเข้าใจในหลักการปฏิบัติธรรมมากขึ้นด้วย โดยชาวท้องถิ่นทุกท่านนะครับก็ต่างรู้สึกประทับใจและก็อยากให้จัดกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ครับชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมครับยังได้ร่วมกิจกรรมทำอาหารไทยกับเมนูขนมวุ้นแฟนตาซีนะครับโดยกัลยาณมิตรทัศนีมูรคิเป็นผู้สอนธรรมครับ และก็บรรยากาศในวันนั้นก็เต็มไปด้วยความปลื้มใจนะครับอบอุ่นใจและก็ประทับใจ พร้อมกันนี้ชาวท้องถิ่นทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่ได้เข้าถึงความสุขภายในที่วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ